สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำซาลาเปาไส้หมูแดง หมูแดงสูตรย่างนะคะ เราจะเริ่มจากการทำน้ำหมูแดงสูตรฮ่องกง เราก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะนะคะ เปิดไฟไปด้วย จากนั้นก็ตามด้วยน้ำมันงาค่ะ หอม กระเทียม รากผักชี ผัดให้เหลืองดีนะคะ เติมน้ำลงไป จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงต่างๆที่แอดมินขึ้นไว้ให้ทั้งหมดเลยค่ะ ค่อยๆทยอยใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ใส่จนครบทุกอย่างเลยนะคะ พอใส่ครบทุกอย่างแล้วก็ปล่อยให้มันเดือดไปสัก 2-3 นาที
ต่อไปเราจะเตรียมแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งข้าวโพด แป้งมัน แป้งบดแดง มีน้ำ คนทุกอย่างให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วก็นำมาค่อยๆเทใส่ในกระทะที่เราต้มน้ำเมื่อกี้นะคะ ก็จะกลายเป็นน้ำหมูแดงสูตรฮ่องกง จากนั้นก็พักไว้เข้าตู้เย็นไว้ให้เย็นเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปทำหมูแดงสูตรย่างนะคะ แอดมินขึ้นอัตราส่วนไว้ให้แล้วค่ะ
ใช้หมูสันนอกนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือชูรส หัวหอมแขก รากผักชี แล้วก็กระเทียม สับด้วย จากนั้นก็ผงพะโล้ พริกไทยป่น น้ำตาล ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วหวาน น้ำมันงา น้ำมันงาจะช่วยให้หอมแล้วก็หมูนุ่มขึ้นนะคะ จากนั้นก็ใส่สีผสมอาหารสีส้ม สีแดงส้มนะคะ พอใส่ทุกอย่างครบแล้วเราก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้เครื่องปรุงของเราเข้ากันดีนะคะ ใช้เวลาในการคลุกเคล้าประมาณ 5 นาทีนะคะ เพื่อให้น้ำตาลและส่วนผสมที่เราใส่ลงไปมันละลายดี จากนั้นก็นำเข้าตู้เย็นไว้ 1 คืนนะคะ พอครบเวลาเราก็นำออกมาย่างนะคะ จะใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน จะย่างเตาถ่านก็ได้ จะใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้ค่ะ
พอย่างสุกดีแล้วเราก็นำมาหั่นให้เป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำเอาน้ำหมูแดงที่เราทำไว้ ออกมาชั่งน้ำหนักนะคะ เนื้อหมูแดงที่เราย่างน้ำหนักเท่าไหร่ก็ใส่ซอสหมูแดงลงไปเท่ากันเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปทำส่วนของแป้งค่ะ
ขึ้นให้ตามนี้เลย ใส่แป้งลงไป ใส่ยีสต์ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำค่ะ คนให้มันเข้ากันนะคะ พอมันเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนก็นวดค่ะ นวดไปเรื่อยๆจนเนื้อแป้งมันเนียนดี จากนั้นเราก็พักแป้งไว้1ชั่วโมงนะคะ ใช้อะไรปิดไว้แรปไว้ค่ะ พอครบ1ชั่วโมง หัวเชื้อเราก็จะเป็นเหมือนฟองน้ำ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ นวดไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายนะคะ มันนวดไม่ถนัดเราก็ออกมาวางไว้บนโต๊ะนวดค่ะ ใช้แรงตรงอุ้งมือนะคะ นวดไปข้างหน้าเรื่อยๆ มันก็จะเริ่มเหนียวแบบนี้ค่ะ ถ้าน้ำตาลละลายมันจะเหนียวแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใส่ผงฟูใส่แป้งบัวแดงลงไปค่ะ ร่อนแป้งลงไป จากนั้นก็นวดต่อค่ะ นวดไปเรื่อยๆนะคะ มันจะเหนียวติดมือนวดยากนิดนึงก็ใจเย็นๆ ค่อยๆนวด หาอะไรตะล่อมตะล่อมแป้งเข้ามา พอแป้งมันเริ่มเข้ากันดีเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ ค่อยๆตะล่อมแป้งเข้ามานะคะ ค่อยๆตะล่อมแป้ง ค่อยๆนวด ใช้แรงกดนะคะ กดแล้วดันไปข้างหน้า พอแป้งมันเริ่มเข้ากันแบบนี้แล้ว เราก็จะใส่ shortening หรือใครหาไม่ได้ก็ใช้เนยขาวทั่วไปค่ะ ในขั้นตอนนี้มันจะเหนียวมือมากๆนะคะ มันจะลื่นแล้วก็เหนียวมือ ให้นวดเรื่อยๆ นวดไปเรื่อยๆ พอนวดไปสักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มดีขึ้น ลักษณะนี้ค่ะ เราจะใช้เวลานวดประมาณ 10 นาทีค่ะ นวดดัน นวดดัน พอมันลักษณะนี้แป้งของเราเริ่มเนียนแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเทสแป้งกันนะคะ ว่าแป้งได้หรือเปล่า ดึงออกมานิดนึงค่ะ แล้วก็กลับด้านแป้ง แล้วก็ทำให้มันเป็นแผ่นนะคะ ถ้าแป้งที่ใช้ได้แล้วขอบๆมันจะไม่แตกค่ะ แล้วมันก็จะยืดได้แบบนี้ ลักษณะนี้แป้งของเราใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็คลึงแป้งให้เป็นเส้นยาวๆ
แล้วเราก็จะตัด 40 กรัม ก็จะได้ 14 ลูกค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำมาคลึงแบบนี้ค่ะ ให้เป็นแผ่นนะคะ ตรงกลางจะหนากว่าริมนะคะ ริมจะบางกว่า จากนั้นก็ตักไส้หมูแดงของเราใส่เข้าไปค่ะ แล้วก็จับจีบ พอเสร็จจีบเสร็จแล้วก็วางบนแผ่นกระดาษนะคะ สูตรนี้เราจะไม่พักแป้งนะคะ นำไปนึ่งเลย ใช้เวลานึ่ง 10 นาทีก่อนนึ่งพรมน้ำด้วยค่ะ เพื่อให้ซาลาเปาของเรานุ่มนะคะ พอครบเวลานำออกมา ไส้ของเราก็จะตูมๆแบบนี้เลยค่ะ น่ากินมากๆ